สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับประกันอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวประกันบ้านเนาะแล้วก็ประกันคอนโดนะครับซึ่งประกันอันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ในหมวดของพวกประกันอัคคีภัยเนาะประกันอัคคีภัยเนี่ยก็จะคุ้มครองหลายอย่างนะครับคุ้มครองภัยระเบิดภัยภัยธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อันที่ผมมาแนะนำนะสำคัญนะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวน้ำท่วมด้วยนะครับก็เข้ามาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเข้าไปเลยเนาะอันนี้นะครับสามารถซื้อออนไลน์ได้นะแล้วก็เลือกทุนประกันได้นะครับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับแล้วก็เขาจะมีในส่วนของตัวรายละเอียดบอกด้วยนะครับว่าคุ้มครองอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ตรงนี้นะครับก็คือเขาจะรับประกันนะครับเฉพาะสิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งคืออะไรนะครับสิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งก็คือเป็นคอนกรีตนะเป็นปูน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับไม่ได้รับบ้านไม้ไม่ได้รับบ้านกึ่งไม้เนาะ ตรงนี้ก็จะสามารถทำได้เนาะแล้วก็สูงสุดนะครับไม่เกินสามสิบล้านบาทนะครับคน วงเงินความรับผิดนะครับตรงนี้ก็ตามความคุ้มครองนะครับตรงนี้เลยเนาะ นี่ก็จะมีเฉพาะทิพยแผนสองคุ้มครองน้ำท่วมนะครับ จะคุ้มครองหลังจากวันเริ่มทำประกันสามสิบวันเนาะก็คือทำวันนี้พรุ่งนี้ฝนตกน้ำท่วมยังไม่คุ้มครองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นวันที่สามสิบเอ็ดหลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับก็จะคุ้มครองเนาะแล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าความเสียหายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะเปิดเป็นภาพมาเนาะเนี่ยอันนี้นะครับเราก็สามารถมาดูรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าในกรณีถ้าสมมุติว่าต้องการทำประกันแผนนี้นะครับให้คลิกตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมาดูรายละเอียดประกันภัยบ้านนะครับเขาก็จะมีเป็นประกันภัยบ้านหายห่วงนะครับมีแผนประกันให้เราเลือกนะหลายบริษัทนะตอนนี้ก็จะมีอยู่สามบริษัทนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะมีในบอกนะครับว่าเบี้ยประกันภัยต่อปีเท่าไหร่นะครับไฟไหม้ฟ้าผ่าคุ้มครองเท่าไหร่เนาะใครที่แบบว่า เอ่อปกติเวลาทำประกันอัคคีภัยนะครับก็แนะนำว่าเอ่อเขาจะมีวิธีการคำนวณเนาะเช่นกว้างคูณยาวนะครับแล้วก็คูณจำนวนชั้นนะครับแล้วก็คูณในส่วนของตัวค่าก่อสร้างหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ประมาณ แปดพัน หมื่นหนึ่ง หรือว่า หมื่นสองพัน บาทนะครับแล้วแต่บริษัทเนาะตอนนี้น่าจะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็จะได้ประมาณนั้นเนาะแล้วก็เอามาคำนวณกับในส่วนของตัวทุนประกันของเรานะครับนี่ตรงนี้นะครับเช่นสมมุติว่าผมคำนวณมาแล้วนะครับทุนประกันของเราอยู่ที่สอง สองล้านนะครับก็เบี้ยประกันต่อปีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเองนะครับก็จะมีคุ้มครองในส่วนของตัวภัยน้ำท่วมด้วยนะครับตรงนี้ก็คือคุ้มครองทันทีเนาะแล้วก็ภัยพวกภัยธรรมชาตินะครับพวกลูกเห็บพวกอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีบอกไว้เนาะแล้วก็ภัยเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเช่นฟ้าผ่าเนาะแล้วก็จอเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็โจรกรรมเนาะแล้วก็จลาจลนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากดูรายละเอียดนะครับแนะนำว่าให้คลิกไปดูในส่วนของตัวนี้นะครับคลิกไปที่ซื้อเลยนะครับเขาจะมีให้เราเลือกนะครับในส่วนของตัวจังหวัดเนาะเช่นของผมกรุงเทพเนาะ แล้วก็อยู่ที่สะพานสูงนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นคอนกรีตนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็กดซื้อเลยไปนะครับ อันนี้เรายังไม่ต้องซื้อเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดก่อนนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกมาเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ ภัยจากลมพายุนะครับ ลมพายุพัดนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ภัยลูกเห็บนะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บาทเนาะ แล้วก็น้ำท่วมนะครับ ถ้าเป็นของทางวิริยะเองนะ เขาจะคุ้มครองให้ทันทีเลยนะครับ ก็คือคุ้มครองในวงเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็มีจราจรอะไรพวกนี้นะครับ ก็กดซื้อเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีเงื่อนไขนะครับ ให้เราดูนะ เงื่อนไขการทำประกันนะครับ อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย เงื่อนไขการทำประกันเนี่ย เปิดเงื่อนไข เอ่อ ดูเงื่อนไขนะครับ นี่เห็นไหมครับ สิ่งปลูกสร้างชั้นหนึ่งนะครับ ไม่คุ้มครองมีอะไรบ้างนะครับ มีเงินรูปพรรณทองคำแท่งนะครับ อัญมณี นาฬิกาข้อมืออะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้เราก็มาดูได้เนาะ เพราะว่าเขาจะมีรายละเอียดให้นะครับ เวลาที่เราทำนะครับ ก็มีสำเนาทะเบียนบ้านเนาะ มีวันเริ่มคุ้มครองเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ สถานที่ตั้งนะครับ โครงสร้างกี่ชั้นนะครับ กว้างกี่เมตร ยาวกี่เมตรนะครับ เนี่ย ตรงนี้เราก็มาคำนวณได้เนาะ วิธีรับกรมธรรม์นะครับ ก็จะมีส่งทางอีเมล หรือว่ารับทางไปรษณีย์นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ยี่สิบ บาทเนาะ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บไว้ทางอีเมลนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันไม่หายนะครับ เพราะว่าทำแยกไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็อยู่ที่ไหนเราก็เปิดดูได้นะครับ อีกอันนี้เป็นของบ้านนะครับ ในกรณีที่ถ้าสนใจทำนะครับ ใครที่อยู่คอนโดนะ ก็จะมีในส่วนของตัวคอนโดด้วยนะครับ แผนของคอนโดเนี่ยก็จะราคาถูกลงมาอีกนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกไปให้ดูนะ นี่เลือกแบบประกันคอนโดที่นี่นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ ในส่วนของตัวแผนประกันคอนโดขายดีนะครับ เห็นไหมครับว่าเบี้ยราคาแค่พันกว่าบาทเองนะ ตรงนี้ก็มีแพงหน่อยนะครับ ไฟไหม้หนึ่งล้าน เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โจรกรรมเนาะ เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ อันนี้จะเป็นของชับสามัคคีประกันภัยนะครับ ตรงนี้ นี่กระจกแตกเครื่องใช้ไฟฟ้าโจรกรรมนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อได้เลยเนาะ ซื้อออนไลน์ได้นะครับ เวลาที่เราสแกนจะจ่ายนะครับ ก็สแกนจ่ายเข้าบริษัทโดยตรงเลยนะครับ ก็ไม่ต้องผ่านตัวแทนเนาะ บางทีบางท่านนะครับ ก็มีความกังวลว่าตัวแทนจะเอาตังค์ไปใช้ก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็สแกนเข้าบริษัทเลยนะครับ ง่ายดี <laughs> นะครับ อันนี้ก็แนะนำเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้ที่วิดีโอนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถถามได้เนาะ อ้อ อีกอันนึงนะครับ ที่เคยจะมีคนถามกันก็คือว่าถ้าเป็นบ้านไม้ทำได้ไหม ทำได้นะครับ ก็ให้สอบถามผมมาได้เลยนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะ ทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะคำนวณเบี้ยให้ได้นะครับ คำนวณเบี้ยให้ได้นะครับ ว่า เอ่อ เท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะต้องถามนะครับในส่วนของตัวความกว้างนะครับของตัวบ้านนะ กว้างคูณยาวกี่ชั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะคำนวณให้นะครับ แล้วก็จะได้ซื้อเป็นเฉพาะทุนประกันนั้นๆไปเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าในกรณีเป็นของประกันภัยบ้านนะครับ ประกันอัคคีภัยบ้านนะ อันนี้เป็นทำปีต่อปีนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอย่างลูกค้าผมนะครับ บางท่านเนี่ยก็คือจะซื้อไปเลยทีเดียวนะครับ สิบ ปีนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดเยอะมากๆนะครับ ได้รับส่วนลดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เบี้ยประกันก็ประมาณ หลักหมื่นนะครับ สิบ ปีก็อยู่ประมาณปีละ สองพัน กว่าบาท ซึ่งถูกมากๆนะครับ เทียบกับทุนประกันแล้วเนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของเบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็ไลน์ต่างๆไว้ให้ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัววิดีโอด้วยเนาะ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำเนาะ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ